สัตว์ผู้ไม่เป็นไทยต่อความกำหนัดย่อมหลงกามมาคันธิยะแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตกรมทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุก์มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตกรมทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุกข์มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ แม้ในการเป็นปัจจุบันในบัดนี้กามทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุกข์มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่มาคันธิยะแต่ว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลายถูกการม,มาตัณหาเคี้ยวกินอยู่ถูกความเร่าร้อนในกามแผดเผาอยู่มีอินทรีย์อันกามกำจัดเสียหมดแล้วจึงได้มีความสำคัญอันวิปริตว่าสุข ในการมทั้งหลายอันมีสัมผัสเป็นทุกข์นั่นเองดังนี้